อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกสื่อออกนามดอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่าวต้าเอ้ยว่าซั่นเนาะซื้อผ้าไหมกระจาดในเด้อสิบแปดแผ่น แล้วก็ซื้อไม้ดิ้วแน่แล้วก็เหล็กตะปูแน่เอาแล้วก็ อ่า แอมพานะพี่น้องเนาะแอมพาอาจจะใช้พา เนาะหรือว่าจะเป็นของสาวแตวเล่าหลีจักเนี่ยเนาะ เอาพารุ่น โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากอ่า กลับลงมาแต่ เพื่อนสาวแตวเนาะกลับลงมาแต่หาสาวแตวสาวจอยเพิ่น ก็ มาแวะเนาะห้านขายซุงขายผ้าไหมกระจาดพี่น้องเอ้ย อ่ามารุ่นมาชมเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่า ผ้าไหมกระจาด อ่าหรือว่านี่สิเป็นของผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้สิมาแวะซื้อผ้าไหมกระจาดก่อนมากับบ่าวเวียดเพิ่นคือเก่าแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะโดยสบายดี
โดยโดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
ปลาโทกระซุ่มเพิ่นคือคักแท้บ่าวเวียด
แข็งช้ำงอย
อ
ไก่น้อย
ืมเนาะ
ให้รอดก็บ่รอด
โอ้คักกะลินี่นะ แบบ แต่ว่า แต่ว่าเสียที่แต่มันจ้อมเนาะมัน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 พุ่งพี่แต่ว่าจ้อมพี่สินะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ จากใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจทาง บ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เช้านี่ก็ขึ้นไปหาทางสาวแตวพี่น้องเนาะ กลับลงมาก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์ออกสื่อออกนามดอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่าวต้าเอ้ยว่าซั่นเนาะซื้อ ผ้าไหมกระจาดในเด้อสิบแปดแผ่น แล้วก็ซื้อไม้ดิ้วแน่แล้วก็เหล็กตะปูแน่ เอาแล้วก็ อ่า แอมพานะพี่น้องเนาะแอมพาอาจจะใช้พา เนาะหรือว่าจะเป็นของสาวแตวเล่าหลีจักเนี่ยเนาะ ฮะถ้ารุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะ อ่าทำสิบอกโลกมันก็สิบ่เซอร์ไพรส์แล้วก็มันนี่ <laughs> อ่าแม่เอ้ยเอาสิบแปดแผ่นเด้อ <laughs> อ่าเพิ่นมีคนย่อขึ้นให้เฮาอยู่บ่ละบัดนี่ ฮะ
ย่ออีกบาด
ย่อเองบ่ เออย่อเองก็ ย่อเองก็ได้ซะเนาะ อ่า สิบ
ยกแม่เนาะ
แปด สิบแปดแผ่น
ไอ้โทรมาบอกตา
หืม เบิ้งเบิ้งชัน
โทรศัพท์อยู่รถ
เบิ้งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้ออ่า อ่า
งับมาใกล้บ่ได้บ่
นำมาใกล้อีกบ่ได้เนาะ
พอไหม บ่ได้ยอ
<laughs> ยังไกลอยู่เนาะ เพราะว่า วิทย์อยู่แล้วว่าเนาะแม่เนาะ <laughs> เออ อืม เอ้ย โดยใช้ทางเงาก็ได้ หรือว่า มันก็ได้เฮ็ดแบบให้มันเป็นอ่างหม่างลงเลยสินะ
จะหลบจักหน่อย
หรือว่า เออเยี่ยมโอ้ย อ่า
เอ๊ะเสีย
เออบ่ปิดก็ได้ฝาท้ายมันนี่
โอ้บ่ปิดสินะ
ไอ้ อึบอ่าเด้อ อย่ามันบาดมือ
เสียแทนดีกว่าตา
สิบแปดแผ่น พอเฮือนหลังนึงนะ อึบไอ้ครับ ได้สอง ได้สองแผ่น เอื้อเออ อ่า เออเจ้าอยู่หันนะบ่เวียด เออ สอง
ได้บาทบ่ถึงเนาะเนาะ เด้อเด้อเด้อ
เอฟ สาม เปิดอยากให้เอาสองเลยจักนี่ เอฟ
คนกึกเลยเนาะ
สี่
ไงงอก
เอฟ ห้า
ได้หาแพทย์
ยังได้ห้า บ่าวต้าไล่เรือที่ หก เออ เจ็ด แปด เยอะ เก้า มีอีกแปดแผ่นบัดนี้
ผมเลยคิดแทนว่า
ได้สิบแผ่น อ่า มอดเพิ่นหัวคือเฟ้ยแท้ดิ หนึ่ง สอง สาม อ่าโธ่เนาะลายเต็มเลยนี่ <laughs> เออเอาลงมาพี่แล้วก็ได้ ครับ ว่า อ๋อ
ได้ป่ะ ไม่ได้ข้างบัวอยู่ว่าได้ โอเค ได้ป่ะ
โอเค ไอ้แล้ว
คุณก็แน่เลย
เห็นป่ะ
อืม ป้องกันเนาะ
อืม สี่ เริ่มนักเข่านักเข่าได้เลยเนาะ
เดือแล้วหมดเนาะ
เหลือนะกระท่อมน้อยๆนึงนี่ ห้า หก
ไหนที่พวกแพทย์
อ่ายี่สิบหกแผ่น อีกเจ็ดแล้วว่าเวียด
เจ็ดแล้วบ่
ได้แล้ว
เออปวดหัวหลายเด้อเนาะ
<laughs> กระท่อมน้อยๆนึงว่ะ เออ แผ่นสุดท้าย
ได้ เต็มกระบะเลยเนาะ
อ่า
นิดหน่อยหัวเนาะ เกือบเต็มคาราเบลเลย หาเชือกมัดได้เลยนี่
สิบแปดแผ่น
เนาะ เชือกพันนี่ได้มัดเนาะ
จะไม่เต็งอยู่
เออเชือกไม่เต็งเนาะ
ยังไม่พ้นเท่านี้นะ เออเนาะยันว่าโกงเพิ่นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด รุ่นเบิ้งพี่น้องเนาะจะเป็นของผู้ใด กระท่อมน้อยๆนึงก็ง่ายดีนี่
เห็นอะไรพี่พี่แอมเนาะ
เฮ้ยเพิ่นสิแอมผาเนาะ จ่ายเงินแม่แล้วก่อนพอดีเท่าใดละแม่ หมดเนาะ
โอ้ยเอากันหนาวกันเด้อว่าได้เด้อ
หืม
จบมือก่อนวะ
บ่
ตัดแล้วที่นี่เนาะยังบ่
ยังยัง
ตัดแล้ว
ล้านสามแสนห้าสิบพัน
ล้านสามแสนห้าสิบพัน เอากลมๆแล้วไปได้เนาะ
สามเซนดีกว่าบ่
น้อยแต่ก็ล้านหน่อยดี
เออ
สองพัน
สอง สาม
เออห้าสิบ
โอเคขอบใจแม่ ไปแต่ว่าเวียดเฮาถอยรถไปเอาไม้อีก เนาะซื้อไม้ต่อพี่น้องเอ้ย ถามไม้มัดเพิ่นก่อนเด้อ อ่าซื้อเครื่องหน่อยเด้อ
เอ้ยไม่ค่า
<laughs> ซื้อไม้ ไม่แน่
ตัวสั่นตัวยาวพอเนาะ
มัดนั่นใดก็
มันหาชิ
ห้าสิบ โอ้ คือบ่อยากเสมอกันเนาะนี่เนาะ
เขาเฮ็ด
โอ้ก็เฮ็ดบ่เสมอ ยันว่าแม่ค้ามาลักตัดสิดอก <laughs> บ่หลุดแน่บ่นี่
ยอมเรื่องเขาโทรมาเลยเชื่อฉันหา
โอ้
เขาขายเดือนตัวใดเขาจุดตัด
โอ้
งานอะไรอะไรกับขายคันใส่แล้ว
โดยโดย
นี่กับบึงมันมีมันมันงอมันโคตรแบบ
โอ้กดเนี่ยบ่มีปัญหาบ่เฮาตอกแนบกันก็คือเนาะ อุ้ยอุ้ยตกใจคิดว่ามันอันนั้น นี่ตีเนาะโอ้ยเนาะ
เออดี
แนบมันซื่อ
สี่มัด
สี่มัดไล่อยู่ไม่ค่าถือจะเงินเลยนี่
สองแสน
ฮะ
มัดห้าสิบสี่มัดสองแสน
โอเคโอเคฮะ ว่า อ่า อันหนึ่งมีมัดหนึ่งมีสิบอันเนาะ โอเคโอเค แต่ว่าตัวนี้เอายาวทำกันแล้วเนาะบ่เวียดเนาะ
เด้อ
มันจะเป็นอันสั้นนะ
ผูกตรงก็ได้
ตัวนี้
เอ้ไปตีเขามันก็ชื่อแล้ว
เนาะ แนวเขาตีแนบอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สองแสนเอา ได้กระปูแม่ค้าก็มีป่ะนี่ ปูแว่เนาะบ่เวียดเบิ่งเนาะนี่นี่นี่ ได้เนาะบ่เวียดเนาะ
เสื้อผ้ากระจาดบ่ได้แล้ว
อยู่ว่ามีใหญ่กว่านี้อยู่บ่ เบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ นี่ก็คือเขาเลิกแต่อยู่
กระจาดดิ ได้อยู่กันนั่น
เนาะ
บ่ทุก
ความต้องเอาเล็กกระปูแว่นะนี่ได้
แม่ฉันอยู่บ่กันมาตกใช่ไหมนี่บ่แว่ก็ได้
ปูแว่ก็ได้เนาะ
แม่
ได้ไหมเนี่ย
เอาใส่ไปเนี่ยมันก็
โอ้ยท่านต้องพี่ได้จ้ะ
ต้องเสียมันแตกแตกออกไป
เบิ่ง เออเนาะนี่เนาะใช่เนาะ บอสใช้ไม่แน่นี่ตัวนี้ก็ได้
จักตัวได้เจ้าใด
ฮะ
ได้ คือเจ้าใดแล้วยังเอา
แล้วว่าอย่างไร
แต่ก็ได้ก็จังเอา
โอ้ อ่ากิโลเท่าไหร่ก็
กิโลสักเจ็ดพัน
กิโลเท่าเจ็ด
คันเว่
ราคาเดียวเบิดเลยเบิด
คันเว่ห้าสิบ
บูเวละห้าสิบ
ปูแว่ห้าสิบ เออเอาเอาตัวนี้แหละเพราะว่าปูแว่มันสั้น หรือหรือว่ามีเบอร์ใหญ่กว่านี้อยู่บ่มห้านเจ้า อ่าอยู่บนอื่นก็สิมีไปยักษ์
จังหวะ
เนาะ เพราะว่าอยากได้ยาวๆกว่านี้นะอยากได้เต็งปูแว่ แต่ฉันคอยสิเอาแต่ไม้เด้อช่วยเจ้าก่อน <laughs> เออ ฉันช่วยแต่ไม้แล้วนี่แหละก่อน พอดีสองแสนเนาะ โดยขอบใจ โอ้เสีย เอียดมันดังนี่ เดี๋ยวเรามุดเลยพี่น้องเนาะ บ่ปิวตีบ่เวียด
ได้อยู่ ว่าบ่รับคิวอยู่เนาะ
ญาติเนาะ อยู่ดอก
โอเค
บัตรคือสมมติว่า ไม่อันอย่างเขาเอิ้นไม่อันช่องลมบ่ไม่อันลมแป้นลมมันน่ะบ่เวียด ตัวบางๆสุดอยู่นี่มีบ่
แบบนี้ได้ก็
ไม่แป้นลมก็ซ้ำนี่แหละบ่เนาะ
เส้นแล้วก็ตามภาษีอะไร
แผ่นนั้นได้สัน
แล้วแสนสาม
แผ่นสาม
แสนสาม
โอ้ เบิ่งก่อนถ้าเดี๋ยวลงไปเบิ่งห้านโตลุ่มก่อน อ่ะโอเค มาเนาะแต่ว่าเปิดภาพขึ้นมากัด ตัดเรียบร้อยได้พี่น้องเนาะ พี่นี่ถ่ายคลิปมาลืมเปิดไมค์พี่น้องเลย
งานเข่าเลยเนาะ
<laughs>
เป็นบ่แสนแล้วมื้อนั้นแล้ว
เอา บ่
เออ
เอาสี่แผ่น แผ่นละแสนสิบพัน
อืม
โอเคครับใจละลาย เพราะว่า ตัดเอารถแกบวิด เพราะไม่อันแป้นลมมันนี่เขาเอาไปประกบเข้ากันได้อยู่เด้
ไม่
เออ
ตู้ของนั้นเต็งกันโอเค
เออ
โอ้ยเดี๋ยวที่พอได้ได้บาทนี่
ทำชิเลตแม่นบ่
เป็นสีแดงแล่นเป็นเพิงเนาะ
อ่า อ่าเห็นน้องแววตาถ่ายตอนนั้นน่ะคือว่าน้องเตี้ยน้องหมวยมาเฮ็ดงานอยู่นี่พร้อมได้
โอ
แต่ว่าคือยังบ่เห็นอ่าน้องๆเพิ่นเนาะ
้ เหมือนพากันเมื่อแล้วปะจัก
ทางว่า อ่าคือแผ่นหนาทำนี่นี่ แผ่นละแสนสามสิบพี่น้องเนาะแสนสามสิบ อ่าลองลงมา น่าจะแสนเศร้าบ่ตัวนี้ตัวนี้แสนสิบเนาะ แป้นลมแป้นมันสีบางแน่พี่น้องเนาะแสนสิบ เบิดไป อ่า สี่แสนกับสี่สิบพัน <laughs> สี่แสนสี่สิบพันสำหรับแป้นลมเนาะยังเล็กกระปูบัดนี้เดี๋ยวจะไป ซื้อเล็กตะปูต่อเนาะไปเดี๋ยวเฮาพอเวียด อ่ะสะเนาะ กะ สิแวะซื้อเครื่องก่อนบัดนี้สิแวะซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องไปให้ลูกเอื้อยแหวนหั่นแล้วก็สิไปซื้อเล็กตะปูหั่น แม่เพิ่นสั่งรายการมาเพิ่ม เอามาเพิ่มเรื่อยๆนะแม่เราอ่า
อืม
คุณยายเนาะว่าอะไรกัน นายนาวินต้าศรีสงครามบ้านโคกใหญ่บริษัทเมืองอุทุมพร สอนเขตเซโน เทลาวยายต้องการ เบอร์มือถือ บาวต้า เพื่อจะเขียนลง หน้ากล่อง พัสดุโอ้แบบเพิ่นอยากส่ง อยู่มาเนาะอืม อ่าตอนนี้บาวต้าเข้าไปร้านขาย หนังสือหรือร้านขายเครื่องเขียนนะจะทำ รายการอ่าคลิปด้วยเพื่อเอา ไปลงคลิปต่อเนื่องจากกับ อ่า จากการเอาสิ่งของไป อ่าสู่ลูกชายคนที่สามของนางแวน ส่วนหลายนะเป็นคนที่สามเนาะสิหลายๆเนาะ
แม่น
อ่าบัดนี้รายการเพิ่นมาเพิ่มนะ ยายให้เบาต้าซื้อปลาซ่อนสองตัว ซื้อปลาดุกสองตัว ซื้อ ปลาหมอสองตัว ซื้อกบสองตัวเพื่อ ไปปล่อยเลี้ยงในกระสัง ของนางแหวนให้ปล่อยลงไป อ่าเลี้ยง ให้ลง ให้ปล่อยลงไปเลี้ยงทุกๆอ่ากระสังเลยว่าซั่นโอ้ อ่า เบาบ่เว้าเว้าเรื่องฮอดปลาก็อย่าเนาะเอาเรื่องรายการเก่าให้มัน อ่าจบก่อน แล้วก็กับธงนะ ได้ยินอัน อ่ายายเพิ่นเขียนมานี่เด้อ แต่ว่า นี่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 พอโอ้ยหลายเด้อพี่น้องเนาะจักอะไรเป็นได คือหลังบ้าน นางแหวนตรงจุดยังยังตัวนี้ใช่เนาะตัวรายการได้เพิ่นมาอีก
เนาะช่องหารายการก็บ่เห็นบาทนี่
ว่าแบบเขียนอะไรนะมันจับจุดบ่ได้พี่น้องมันหลายหลายหลายแบบ
มันยังตัวมันยากบ่
แม่นส่งรูปภาพโน่นนี่นั่นมาหลายเนาะก็บ่แม่นว่าอ่าเว้าเพิ่นนั่นนี่ดอกแต่ว่ามันมันมันจับจุด <laughs> โอ้ยังขาดอุปกรณ์การเรียนยายส่งเงินเพิ่มเพื่อซื้อเพิ่มเติมคือหนึ่งยายให้ซื้อกระเป๋าเลยจื่อซะก็เด้อ
หนึ่งกระเป๋า
ซื้อกระเป๋าสำหรับใส่สมุดหรือว่าธงนักเรียนเฮานี่แหละอ่าสำหรับใส่สมุดว่าน่ะหรืออ่าดินสอบาดปากกาอ่ายางลบบัดนี้สองยายให้ซื้อสมุดเขียนอ่าซื้อดินสอซื้อยางลบอ่าไม้บรรทัดเนาะซื้ออ่าหยังสีทารูปภาพจำนวนหนึ่งแพ็คให้ลูกชายคนที่สามของนางแหวนเวลาบ่าวต้าซื้อสมุดเอาไปเขียนหนังสือนั้นยายต้องการให้ซื้อสมุดหนึ่งแพ็คใหญ่ซึ่งมีจำนวนสาวเล่มซึ่งมีจำนวนสาวเล่มเนาะอ่าในวันนี้วันพฤหัสค่อยซื้อไปโอเคโอเคต้องถือว่าเข้าใจแล้วตัวรายการเก่าอ่ารายการใหม่เนาะที่เพิ่มมาแคปไปก่อนพี่น้องเนาะอันนี้ส่วนรายการเก่ารายการเก่านี่ยังอยู่ขาดคณิตศาสตร์ป สี่ สองหัวแล้วก็ภาษาลาวป สี่ สองหัวแล้วก็ค้อนตีหนึ่งอันแล้วก็ปูหกหนึ่งกิโลแล้วก็ปูแปดหนึ่งกิโลอ่าเพราะว่าเงินนำวอลต้าตอนนี้มีอยู่หกแสนกับสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะรุ่นเบิ่งว่าสิได้เท่าใดไปซะบ่เวียดจังใดก็คือจะได้จบคลิปก่อนเฮาคลิปนี้เนาะก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย